น่ารักจนใจเจ็บ ไผ่ พาทิศอวยพรวันเกิดน้ำตาลคนที่ผมรักที่สุด น่ารักจนใจเจ็บ ไผ่ พาทิศอวยพรวันเกิดน้ำตาลคนที่ผมรักที่สุดเป็นอีกหนึ่งคู่รักมาราธอนที่คบหาดูใจกันมาเข้าสู่ปีที่สิบแล้วสำหรับนางเอกสาวน้ำตาลพิจักขณาและหนุ่มไผ่ พาทิศขยันเติมความหวานให้กันตลอด ล่าสุดเมื่อวานนี้ สามสิบสคหกสิบห้า เป็นวันเกิดของน้ำตาลที่อายุครบ สามสิบเอ็ด ปีงานนี้หวานใจสุดหล่อเลยทำคลิปรวมโมเมนต์ของแฟนสาวและอีกหนึ่งช่วงเวลาที่แสนพิเศษที่ไผ่หอบดอกไม้ช่อโตไปเซอร์ไพรส์วันเกิดของน้ำตาลที่กำลังเม้าท์มอยกับเพื่อนๆในแก๊งกลางห้องอาหารสุดหรูแห่งหนึ่งเรียกว่าฝ่ายหญิงยิ้มแก้มแตกกันเลยพร้อมเขียนแคปชั่นที่อ่านแล้วชวนเขินว่า วันนี้เป็นวันเกิดของน้องน้ำตาลครับคนที่ผมรักที่สุดและเป็นที่รักของอีกหลายๆคนต้องขอขอบคุณแฟนคลับและเพื่อนๆต่อทุกคนที่คอยสนับสนุนน้องนอตอและเป็นส่วนหลักในกิจกรรมดีๆหลายอย่างที่เซอร์ไพรส์น้องผมประทับใจมากเลยสำหรับน้องนอตอก็ขอให้มีความสุขนะครับอวยพรน้องหน่อยนะทุกคน ต่อมาไผ่ก็โพสต์รูปคู่กับน้ำตาลแล้วเขียนแคปชั่นสั้นๆว่า my better half หรืออาจจะแปลเป็นไทยประมาณว่าแฟนของฉันหรือคู่ชีวิตก็ได้ ส่วนน้ำตาลก็เข้ามาคอมเมนต์ว่าขอบคุณนะพี่ love you ทำเอาชาวเน็ตเข้ามาแซวในความน่ารักของคู่นี้กันเพียบว่าวุยยยน่ารักจนใจเจ็บจังเลย